ลูกก็บ่พอได้ใส่
กับผู้ใครก็มีอยู่เด้
ใครอยู่
อีตัวได้ใครอีตัวเป็นไผสัตว์อะบ่
เออมันจะเห็นเฮือนมาก่อน
เฮ็ดเงินให้ไผ
ข้างหลังเฮือน
เฮ็ดให้พี่ยัดฮะ
อืม
อืมจบแต่แท้เนาะ
อืม
เห็นพ่อเห็นพ่อลำบากบ่
อืมโคเขาลำบากเขามาเบิ่งว่าเบรก
อืม
โคทุกข์
อ๋อพ่อลำบากก็เลยจะสร้างบ้านให้พ่อ
อืม
เฮ้อแต่แตกทิ้ง
อืมฮะไม่ตายไปอย่าง มันไม่เห็นไปอย่างละ
ย้อนเวลาไปได้แต่บ่เอาติหนู
โอ้ย เบิ่งหัวเอา
นุ่งได้ลูกจักคนแล้ว
ฮ่า
ห้าคนเป็นเรื่องเป็นราวมีบักมีไผเนี่ยมีบักคิง
ครึ่งเลยฟ้าเอาแล้ว
อีแพม อีฟ้าก็ได้ผัวดีอยู่แม่นบ่
อืม
คือว่าได้ผัวรวย
ทำงานอยู่ปตทเป็นหัวหน้าเลย
ผัว ก็รอดไปละอีฟ้าฮะ
อืมแล้วซื้อเฮือนแล้วบักคิงก็ซื้อแล้ว
เออเนาะเขาก็ใครอยู่ได้สะ
อืม
เขาซื้อกันอยู่ไส
ของ ระยอง
ไปอยู่ระยองคือเดี๋ยวเบิด
อืมของฟ้าล้านสอง ของบ่าวครึ่งล้านเก้า เนาะปีนี้ก็หัวโปกหัวรอกหัววะ
ก็ยากว่าหูหนุ่งเป็นหนี้เขาก็ได้ของเนาะ
อืม
ดีกว่าเป็นหนี้แล้วไม่ได้อะไรเหมือนฉันเนี่ย
อืม แม่นี่นะมาต่อย อยู่บ้านนอกในห้องนะจ๊ะ
เห็นว่าสุดท้ายท้ายที่สุดก็กลับมาแก่ที่บ้านไง
อืม
บ่ได้โทษไผดอกวะโทษความตัวเองบ่ตั้งใจแต่ทีแรกหมดละ
อืม
จักสิเอาไปสั่งมาตั้งใจแล้วนุ่งเอ้ยเฮ็ดงานกา
อืม
อยากเฮ็ดร้านเสริมสวยตัวเองก็บ่ได้เฮ็ดมานั่งงมอยู่แต่งวดรถไถ
อืม
สุดท้ายก็มาเฒ่าอยู่บ้านนี่เห็นบ่ฉัน
ไม่ใช่ว่าเบิดเลย
ตะกี้
อ๋อ